ถ้าไม่จ่ายก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นค่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่มีเงินจ่ายให้ทำงานแทนได้ไหมล่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับผู้จัดการ
ก็อย่าป้านี่กินข้าวแล้วไม่ยอมจ่ายอ๋อฉันนึกออกแล้วนายเป็นคนรับยายป้านี่เข้ามาในร้านนายต้องรับผิดชอบ
ผู้จัดการครับ ผมขอคุยกับเขาก่อนได้ไหมครับ พี่ครับ พี่กินแล้วพี่ก็ต้องจ่ายเงินนะ
ก็ฉันไม่มีเงินจ่ายนี่ให้ฉันกวาดพื้นหรือว่าล้างจานแทนได้ไหม
ได้ไงล่ะป้าทำแบบนั้นรายได้ฉันก็หายหมดพอดี
ใจเย็นก่อนนะครับผู้จัดการ ถ้าอย่างนั้นผมจ่ายให้เองครับ
ดีค่าอาหารของยายป้านี่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ใครเป็นป้าหล่อนยะผู้จัดการหน้าเลือดค่าอาหารก็คิดเกินจริงน้ำเปล่ายังขวดละสามร้อยเลยบ้าหรือเปล่า
ไม่ต้องพูดมากไม่มีเงินยังมากินร้านอาหารหรูๆอีกถ้าไม่จ่ายฉันจะแจ้งตำรวจ
ใจเย็นก่อนครับผู้จัดการ นี่ครับ
ก็แค่นี้ครั้งหน้าท่านนายรับลูกค้าแบบนี้เข้ามาในร้านอีกฉันไล่นายออกแน่
คุณคะคุณจะจ่ายค่าอาหารแทนฉันทำไมคะคุณก็รู้ว่าผู้จัดการบวกราคาเพิ่มขึ้นตั้งสองเท่า
ช่างเขาเถอะครับ ผมไม่อยากให้พี่ต้องเดือดร้อน อีกอย่างผมก็ไม่ได้ให้ฟรีๆ พี่ต้องคืนผมด้วย
น้องนี่เป็นคนดีจังเลยนะถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้น้องไปเจอพี่ที่นี่นะพี่จะคืนเงินให้
คุณณัฐลิกา ประธานบริษัท เอ ดับเบิลยู ประธาน โห พี่สาวคนเมื่อวาน เป็นเจ้าของตึกนี้จริงๆเหรอ?
คุณเจคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ เรื่องเงินฉันไม่ได้ขโมยจริงๆค่ะ
อย่ามาโกหก เธอนั่นแหละขโมยไป ฉันเห็นอยู่ ว่าเธอเข้าไปทำความสะอาดห้องนั้นน่ะ
แต่ฉันทำงานที่นี่มาตั้งหลายปี ฉันจะทำแบบนั้นทำไมคะ
ก็เพราะลูกเธอป่วยไง แถมเธอยังรู้อีกว่ากล้องวงจรปิดในห้องนั้นมันเสีย
ฉันสาบานได้ค่ะ ว่าฉันไม่ได้ขโมยจริงๆ
ผมยืนยันได้ครับ ว่าแม่บ้านเขาไม่ได้เอาเงินไปจริงๆ
แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
ผมก็เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ไงครับ
นายคงมาสมัครงานใหม่ใช่ไหม ฉันเป็นเลขาของท่านประธาน จะพูดอะไรเนี่ย ก็คิดให้ดีก่อนนะ
ผมไม่สนว่าคุณจะเป็นใคร แต่คุณจะมาใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์แบบนี้ มันไม่ได้ครับ
กล้าพูดดีนี่ ได้ ฉันจะแจ้งความจับนายอีกคน ข้อหาสมรู้ร่วมคิด
เชิญครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าตำรวจจะจับใคร คุณเป็นถึงเลขาของผู้บริหาร แต่กลับมีนิสัยเป็นขี้ขโมย
นี่คุณเจเป็นคนขโมยเงินไปเหรอคะ
ใช่ แล้วทำไม อย่างพวกแกสองคนน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก หลักฐานก็ไม่มี
ผมจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องท่านประธาน
ผมขอร้องแล้วครับ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านประธานเลยนะครับ เดี๋ยวผมแบ่งเงินให้ทั้งสองคนก็ได้ครับ
จริงเหรอคะ ฉันเอาด้วยค่ะ
ไม่ได้นะครับ ทำแบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะครับ
แต่ว่าลูกสาวของฉันป่วยค่ะ ฉันจำเป็นต้องใช้เงินในการรักษา ส่วนเรื่องความถูกต้องมันไม่สำคัญหรอกค่ะ
ถ้าลูกสาวของคุณหายดีแล้วเขารู้ว่าเงินที่คุณได้มามันไม่สุจริต คุณคิดว่าเขาจะภูมิใจหรอครับ
แต่ว่า
ไม่มีแต่ครับ คุณเองก็เหมือนกัน ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำ ส่วนการติดสินบน มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ นอกจากจะทำให้คุณมีโทษเพิ่มขึ้น กลับตัวกลับใจนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยคุยกับท่านประธานให้เอง
ฉันเลือกคนไม่ผิดจริงๆ พวกคุณสองคนออกไปก่อนค่ะ
ครับท่านประธาน
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ ท่านประธานครับ ทำไมถึงปล่อยพวกเขาไปง่ายๆแบบนี้ล่ะครับ
คุณไม่ต้องตกใจหรอกค่ะ พวกเขาเป็นลูกน้องของฉันเอง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็เป็นแค่การแสดงเท่านั้นค่ะ
หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่าคุณผ่านการทดสอบ และได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการคนใหม่ไงคะ
ผมเหรอครับ แล้วผู้จัดการบุตรล่ะครับ
ฉันไล่ออกไปแล้วค่ะ
เฮ้ย เอาเงินฉันคืนมานะ
คุณถูกจับข้อหาฉ้อโกงนายจ้าง โดยการขายอาหารเกินราคา และเก็บส่วนต่างเข้ากระเป๋าตัวเอง
อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ มีหลักฐานหรือเปล่า
ฉันนี่ไงหลักฐาน คุณเลขาเจ พาไปส่งตำรวจได้เลยค่ะ
อย่าป้า แกเป็นใครกันแน่เนี่ย
หยุดเสียมารยาทท่านประธานได้แล้วครับ เชิญคุณไปโรงพักกับผมด้วย เชิญครับ
นี่ครับ แล้วทำไมท่านประธานถึงเลือกผมครับ
เพราะคุณเป็นคนดีไงคะ การเป็นคนดีไม่ได้เป็นกันง่ายๆ คนดีต้องดีตลอดเวลา ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง ฉันต้องการผู้จัดการที่เป็นคนดีและมีคุณธรรมค่ะ ส่วนเรื่องอื่นฉันสอนได้ ว่ายังไงคะ คุณยินดีจะรับตำแหน่งนี้ไหมคะ
ยินดีครับ ผมสัญญานะครับท่านประธาน ผมจะไม่ทำให้ท่านประธานผิดหวังครับ
ดีมากค่ะ ส่วนเงินหนึ่งแสนบาทนี้ ฉันคืนให้คุณพร้อมกับดอกเบี้ยนะคะ
แต่ว่าเงินนี่มันเยอะเกินไปนะครับ
ไม่เยอะเกินไปหรอกค่ะ ฉันเต็มใจให้ รับไว้นะคะ
ขอบคุณนะครับท่านประธาน ขอบคุณอีกครั้งครับ